สวัสดีค่ะคุณเอวา
สวัสดี
วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะ คณิตศาสตร์เล่มสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะอง
ใช่ค่ะลูก ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณเอวา
ศา องศาครูโบมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณองศา
อ่าน่ะ คุณองศาสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับลูก วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีฟ้าเข้มลูก คณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ
สวัสดีครับก่อน
เล่มนี้เด็กๆเห็นไหมคะ
สวัสดีครับคุณครูโบ
สวัสดีครับ
ไงแล้ว
เล่มนี้เลยนะคะ คณิตศาสตร์เล่มสอง
เมื่อกี้น้อง
อ่ะเปิด
เด็กๆเตรียมดินสอยางลบให้พร้อมเลยนะคะ
อ่ะ ดินต่อยังลบพร้อม
ต่อนางลบ ลบ
เปิด
ลบลบ
อ่ะยังลบพิมพ์ค่ะ
อันดับแรกเลย เรามาสวัสดีกันก่อนดีไหมคะเด็กๆพนมมือสวยค่ะ เด็กดีไหว้สวยก้มศีรษะสวัสดีค่ะ
แม่ นะแม่ดับ นี่
สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆทุกๆคนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ
อี
วันนี้วันที่สอง ภาคเรียนของภาคเรียนที่สองนะคะ เด็กๆเปิดไปเลยค่ะ หน้าหนึ่ง
ไป
หน้าหนึ่ง
น้ำไม่
โอ้
ติดอะไร
หน้าหนึ่ง สวัสดีครับคุณปันปาน สวัสดีครับคุณก้าว สวัสดีครับคุณองศา สวัสดีครับคุณเอวา สวัสดีค่ะคุณเอวา
เขียนจำแม่
สวัสดีคุณมุกอันดา เด็กๆเข้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หน้าหนึ่งนะคะลูก เขาบอกว่า
เขียนแบบ
ให้เด็กๆฝึกเขียน สออิบอสิบอเอดอเอ็ด11ถึงยออียีไม้เอกยี่สออิบอสิบ20
11 11ถึง 20
ตามแบบนะคะ เขียนตามแบบเลย
อ่ะสออีบอ
เด็กๆดูแบบนะคะนี่เลย
เขียนสออีบอ
เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะสออิบอสิบอเอดอเอ็ด11นะคะแต่ทีนี้เวลาเด็กๆเขียน
สอ ง สอ ง
อะไรลูก
เด็กๆต้องพูดว่า a o นะคะอย่างเช่นนะเดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยนะ สอเสือวนหัวดึงขึ้นไปโค้ง สอ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตัวอิน
สวยมากเลยลูก
อี
ปสิก็อะไร
สระอีจิ้มข้างหลังลากไปข้างหน้าดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะสอ
นี่คือไงดินค่ะ ไม่หรอเลย
อี บอ10
ถ้าเราเขียนไม่ทันเราเขียน
ต่อไปคำว่าเอ็ดคำว่าเอ็ดเวลาเขียนเด็กๆต้องพูดว่า a
ไหนเอ็ดบอลเอ็ด
a
สออี
เด็กๆก็จะเขียน a ก่อนนะคะ
เขียนแค่ใบ เขียน
อ
แค่อยู่ในบรรทัด
เด็กๆพูดไปพร้อมๆครูโบเลยนะคะอ
เอาใหม่ มันใหญ่
ไม้ไต่คู
พอเล็ก
เลข8ไทยนะคะไม้ไต่คูดอ
เออ อารมณ์ ขึ้น
เอ็ดก็จะอ่านว่า11นะคะ คำที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ขีด
สอ
จะละอี
อิ
บอกไปนี้แค่นั่นแหละ
บอ
เอ็ด เอ็ด
โอ้ยโดเอ็ด
10
เอ็ดเอ็ดสระเอ
คำว่าเอ็ดเวลาพูดเขียนเด็กๆต้องพูดว่า
สระเอลากลงมา เฮ้ยสระเอก่อน
A นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้เขียนสระ
อย่าไปเขียนดิมันจะได้ละเอียด
A เป็นตัวแรก A
สอง
อ
สระเอ
ไม้ไต่คู
อะไรนะ
สระเอ
เอ
เอเอเอลงลากลงมา
ดอ เอ็ด
เอาอา
11 นะคะ
ถามคุณครูว่ามันจะ
แล้วก็มาเลขแปด
เอาไว้ฟังหลัง
แล้วก็ดอเด็ก
ต่อไป
คำต่อไปนะคะสออิบอ10
อ่ะ
สอองอสอง12
คำต่อไป
เราก็เขียนตามแบบที่เราอ่านได้เลยค่ะ
แล้วต่อไป สออีบอสิบ
ไม่ขีด
สอ อิ
เอ
บอ
อี
10
สออง สอ
น้อง โถ
สออง
ง ยังมีด้าน งแซม
ต่อไปคำว่าสองนะคะ เด็กๆก็เขียนเลยสอองอส